นี่คือถนนเส้นปากเซนะครับ
ของเราถ้าช้าแล้วเหรอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวแซงมามองหน้าชก
ท่านผู้ชม ก็จะมี โอ้ถนนของเขานี่คือจะ เรียกได้ว่ามีระเบียบวินัยมาก นะครับ มีไฟแดงไฟเขียว นะครับ ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนกัน
เขาก็ขับไปเรื่อยนะ
มองใดว่ามองใดดีๆก็นั่นเด้อบรรยากาศดีๆก็ แวะเลย ก็จะมีรถ หลากหลายนะครับ ในปากเซรถเยอะเหมือนกันนะ ผู้ชม รถในเมืองปากเซนี่นะครับ เยอะ พอ ก็จะเป็นพวกส่วนมากก็รถแบบคันใหญ่ นะครับ รถคันใหญ่ รถเก๋งก็จะมีเห็นบ้าง แต่ส่วนมากจะเป็นพวกรถกระบะ4ประตูฟอร์จูเนอร์ รถตู้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ เมืองปากเซนี่ เจริญนะครับ เจริญ พอๆกัน ในเมืองไทยบ้าง ถ้าเทียบแล้วก็จังหวัดอุบลหนึ่งจังหวัด หนึ่งจังหวัดของอุบล ก็ว่าได้ เมืองปากเซ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับ รถมีไม่มีก็ต้องติด <laughs> LAO LAO ลาว นี่ก็จะเป็น ส่วนมึง ป้ายทะเบียนรถประเทศลาวก็จะเป็นสีเหลืองนะครับพื้นสีเหลืองตัวหนังสือสีดำ ส่วนใหญ่ เป็นรถพวก Fortuner เยอะครับโตโยต้าเยอะมาก ในประเทศ ลาวนี่สปป.ลาวนี่รถ Fortuner พวกรถใหญ่ๆจะเยอะมาก และส่วนมากเลยจะเป็นโตโยต้านะครับ โตโยต้าซะส่วนใหญ่ นี่ก็เราก็จะมาหาชิมหาของอร่อยๆนะครับรับประทานกัน ร้านข้าวจี่แล้วก็กาแฟเนาะมีกาแฟบ่
มี
เขาจะไปหาไหน
กาแฟนี่นะใช่ไหม
ไหนนี่กาแฟ
นู่น นั่นใช่ไหม
นี่กาแฟชงเนี่ย
อันนั้นใช่ไหมกาแฟ นั่นอ่ะ
เป็นกาแฟชง
กาแฟสด มันมี
ไม่ใช่กาแฟสดนะ
ร้าน กาแฟสดมีอะไรอยู่ไหน
ไปหาร้านกาแฟสดดีกว่าที่มีข้าวจี่พร้อม
ไม่ค่อยมีหรอกมั้งคุณพร้อมกันนะ
นะ
ไม่มีหรอกพร้อมกันนะ
มันมีบ่แบบนั้นเขาอันนี้มันเขากินข้าวจี่กับอะไรอย่างไงก๋วยจั๊บเอาไหม
เออก็ได้
อันนี้ในร้านนี้ก็ได้เอาก๋วยจั๊บ เอาละเราจะจอด
เอ๊ะทำไมเราจะลงด้านนี้อยู่เรื่อยเลยความเคยชิน
ทีนี้เราก็จะลงแล้วครับ ประตูรถมันก็จะค่อนข้างพิเศษนิดนึง
คือลงไม่ได้
โอเค
ถ้า
ขอบใจขอบใจ
ถ้าเจ้าของ ถ้าเจ้าของรถไม่ให้ลงไม่มีสิทธิ์ลง
ร้านใดเหรอ ร้านใดแซ่บข้าวจี้เด้อกาแฟ อันนี้ก๋วยจั๊บ เรานั่งกินก๋วยจั๊บแล้วก็สั่งข้าวจี่กิน กาแฟนะครับ อันนี้ก็สบายดีพี่น้องสปป.ลาวครับ มีอย่างกินแน่เนี่ย
มีข้าวเปียกไม่มี
ข้าวเปียกข้าวเปียกคือก๋วยจั๊บอะเนาะเอา
เส้นขาว
ข้าวเปียกคืออะไรอ่ะ
ก๋วยจั๊บไงข้าวเปียก
แม่เป็นเส้นขาวสีเหลืองเป็นเส้นหมี่โดย
โอ้ อันนี้ข้าวเปียกปะเนี่ย
อันนี้มันมี
โอ้เป็นมีโอ้เอา มากินน้ำกันนะ มานั่งกินน้ำกันแล้ว ปิดประตูรถเลยดับเครื่องรถ เอามาถือสา เอาก๋วยจั๊บให้ หนึ่งถ้วย
เปียกนะ
ฮะ
เป็นเส้นข้าวเปียก
เอาแบบนั้นอีหยังนะเฮ็ดเองบอก
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกนั่นแหละข้าวเปียก <coughs> สองถ้วย
ทานแล้ว
เฮ้ ทานนี่แหละกินนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้าน นะครับ ลืมแลกตังค์อ่ะ ไปแลกใส่วะ ต้องแลกตังค์เลยวะ ลืมไปเลย
ตั้งใจใจ มันบาทกัน
เงินบาทเขาเนาะ ลืมแลกตังค์วะ เอาล่ะเดี๋ยวค่อยไปหาแลกตังค์